สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ่อ ไอ้ไก่ วี โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอ่อ ON.A.D เกมที่มีชื่อว่า Hunger of Stick กิ่งไม้โมขี้โมโห อี พี ที่สองกันแล้วนะครับทุกคน อืม อี พี นี้กันนะคุณเราก็จะไปเอ่อ สู้กันมาเดิมมาแหละไม่มีอะไรหรอก ไปยำตีนจะอร่อยแค่ไหน ไปดูกัน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กระผมด้วย นอกรอบผมได้ซื้อปืนไฟมาหนึ่งกระบอก เอ่อ มันชื่ออะไรวะ ไม่มีชื่อ Fire Shop Shot Shop ช่างมันเถอะ ไม่ได้เก่งอย่างนี้นะแค่ หมุนห้าน่าสนใจ ปืนพกน่าสนใจ ไปเสียเวลาอ่ะ เชี่ย อืม เชี่ยนี่ ตายสิวะ ตายไหมเออตาย คลิปที่แล้วนะครับทุกคนผมได้ปิดเสียงเกมไปก็เพราะว่าผมกลัวเสียงเกมมันจะดังกลบ เสียงพูดของผมแต่มันก็เออไม่อะ เออมัน มันก็เบามันเบาเกินไอ้เชี่ยดิให้กูพูดให้จบก่อน จะแม่ไม่มีมารยาทถึงไหนแล้วนะ อืม หมาแม่งตายซะ เออถึงไหนแล้วนะ เออใช่ปิดเสียงเกม เออคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมปิดเสียงเกมไปเพราะผมผมกลัวเสียงเอ่อของ เกมนะมันกลบเสียงของผมผมเลยปิดเสียงไว้แต่ผมไปตอนผมไปเช็คตอนตัดคลิปมันเสียงมันก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นผมก็จะเปิดแล้วกัน แต่ถ้ามันดังไปตอนผมเช็คเอ่อผมก็จะปิดคลิปหน้าผมก็จะปิดเข้าใจ เตะหน้า ตายง่ายชิหายเลย ใครมันเอาของมายัดไปในนี้กูอยากรู้จริงๆเลย ชอบ intro ใหม่ผมบอกทุกคน ฟุบฟุบ ถีบ ลงมาคุยกันแบบ โอเค มีเสียงวิ่งวิ่งนี่แม่งตายแล้วล่ะ เอ้าเชี่ยนี่เป็นห่าอะไรกับการเตะหน้ากูจัง หน้ากูหากินได้น้อง Burn baby burn Headshot ชอบมนุษย์พ่นไฟเปล่า <laughs> อย่ายืนเป็นบอยแบนด์เพื่อนมึงโดนเผาอยู่ เข้าใจ ทุ้งด้วยด้ามปืน แข่งชิบหาย ใช้ให้หมดไป ซื้อมาต้องทำประโยชน์หน่อย Burn baby burn Burn ไหนน้องไป ปิ้ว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  เอาให้ได้ เอาให้ได้ เออ ทำประโยชน์หน่อย จะหมดละ อ้าวไอ้ควายสะดุดกับดักกู ไม่ได้ตั้งใจหรอก เชี่ยนี่มันเจ็บนะ อ้าว หมดแล้ว เชี่ยนี่มันเตะตาตุ่มกู วับหายตัว เข้าไปในนี้ โอ้ไม่เตะกลางอากาศเลย พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ สามตีนพญารวม เอาไปเพื่อนมึงอะ โอ้ เฮ้ยซอมบี้เหรอ อย่าตี กูบอกว่าอย่าตี โอ้เชี่ยหลุดมาละ เชี่ยบอกมึงว่าอย่ายังไง กูบอกมึงว่ายังไง ไอ้หนวดแล้วมึงจะไม่ให้เขาแดกหาแม่มึงเหรอ ขอโทษนะขออภัยนะคำหยาบด้วยนะทุกคน ไปฝึกตัดต่อเซนเซอร์เสียงอะ แล้วเน็ตไม่จำกัดเลยตอนนี้เนี่ย ตีตู้ยังวะ กูยัง เฮลมีมึงอะช่วยกูไม่ได้กูช่วยมึงไอ้ติงตอง แมงลำกับกูจะเสือกไม่มีปัญญาสู้ไอ้เวนอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เข้าไปใกล้แล้ว เข้าไปใกล้อืมลอง เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆอืมเข้าไปใกล้ให้แม่ง เข้าไปจูบตีนมันเลยดิ อย่าขอร้องขอตีก่อนเออ ขึ้นมา อืมโฉเสียนสักหน่อย ถือถือถือ มึงไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกไอตัวมีอาวุธเนี่ยกูเชื่ออย่างนั้น จบ ไอตัวหนาๆนี่กูก็ไม่เชื่อว่ามันจะตายง่ายเอาแม่งก่อน โอ้ย ห้อยเป็นนวมให้กูเตะไปเชี่ย น่าวได้นวมฟรีไป อย่าต่อยไอ้หนวด ปีเตอร์ไม่เกี่ยว ลงมา จะลองจับสักหน่อย เยี่ยมยอด จบแล้ว ไม่กี่นาทีเอง ต่อแล้วกันด่านห้า โอ้ปืนไม่เอาช่างมันแล้วกัน ดาบ แผงชีหาย เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ คงไม่ใช่อย่างที่คิดมั้ง เรียบร้อย วิ มีปืนงั้นก็ต้อง อ่า อย่างนี้สิเขาเรียกวันสู้กัน ยุคนี้เขาไม่มีหรอกมานั่งเสียเวลาต่อยสู้กันต่อยกันต่อยกันนะไม่มีหรอก ลงจอ ลง ลงลิฟต์อย่างคุณชาย โอ้เจียแม่งมีปืนด้วยกูชิบหายแล้ว ทีบ คนมีปืน คนมีคนมีปืนอันตรายเสมอ เชี่ยนอย่าอย่าอย่าได้ลุกขาดเข้าใจ โอ้ ช่วยหน่อยหนุ่มแว่น ใส่แว่นกระชากใจหญิง แต่ไม่ถูกใจไอ้พวกนี้ ไอ้เชี่ยนี่เพื่อนโดนกระทืบมึงก็ยืนดูไอ้ใจดำตายซะ อย่าเล่นปืน แฟร์ๆลูกผู้ชายกันหน่อย มึงก็สามัคคีผิดที่ผิดทาง นิสัยไม่ดี เช็คก่อน ชั้นนี้เคลียร์แล้ว ไม่ติดตรงช่องนี้ มึงก็ให้เขาเตะไอ้แว่น อืม ฉลาดดีนี่ไอ้เลส เลสบัตรพริก แดงเลือดหมู ถ้าไม่หาก็ช่างมันแล้วกัน คิดซะว่าผมไม่ได้พูด อ๋อ ลืมแม่ง ไปไอ้คนพิการทางสายตา มาแม่ง เชี่ยแม่งมี M เอ็ม สิบสี่ เอ้ย เอ็ม สิบหก ยอมได้สองรุ่น โอ้ มีห้องแถวในตึกเลยเว้ย ไม่ต้องเข้ามาหรอกลำบากกู ยาหมด โอเค อ๋อ ยานี่ไว้ซอมบี้เหรอ ทำเชี่ยอะไร เออโทษที วันเทนแมนนี่ มึงช่วยอย่าสามัคคีกันได้ไหมไอ้สองตัวเนี้ย ลงมาดิ นวดหลังให้ นวดหลังให้ นวดหลัง สบายจนตายกันเลยทีเดียวอย่าเพิ่งออกมาแล้วกันลำบากกู ช่วยปกป้องแม่งอีก เชี่ยสองคนเลยเหรอ เฮลมี ตัวเราไปใส่อะไรวะ อุ้ย มึงพี่น้องกันปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มีหนวด ไอ้นี่ไม่มีหนวด เป๊ะเลย พ่อลูกกันจริงด้วย <laughs> เนี่ยเนี่ยมีกันสี่คนช่วยกูหน่อยดิ ดีก็พูด เฮลมี เฮลมี อัดกับแพงนี่เดี๋ยวดีเรือต่อยไม่ได้กระเด็น อืม ชั้นสามน่าจะมี ชั้นสองน่าจะมีทางไป มาเร็ว ไอ้พวกไร้ประโยชน์ทั้งหลาย ขึ้นลิฟต์กันเถอะ ชายฉกรรจ์สี่ห้าคนเดินล่องไปอยู่วิ่งไปแล้ววิ่งไปไม่สุด โอ้ยตานี้อะ ชายชะกอนชายฉกรรจ์เดินกลับหลังหันมาแล้วแล้วขึ้นลิฟต์ ไปบนฟ้า หาทางต่อไป โอ้ชีวิต มีอะไรตั้งเยอะแยะ ได้เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน ชายฉกรรจ์ทั้งห้ากระโดดมานั้น มันแค่ โอเค เรามารอไว้อะไร บายจอร์เจีย เจนนี่ และแดดดี้ บาย ไม่เอากูไปบ้างอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลาไปยิงกับแม่งทำไมวะ เออ ลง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  ลงลงกูจะลงแล้ว จะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็กล้าลอง ฝูงนกกาคอย มึงอยู่ตัวเดียวทีนะ เอ้าตายแล้ว ใจเสาะชี้หายเลย จะแก้แค้นให้ดอนนี่แจเยี่ยวและอะไรสักอย่างกูลืมชื่อไปแล้วตั้งให้สดด้วย อ้าว จ้าเอ๋ตัวเอง เฉียนเฉียน ใครก็ตามไอ้สามคนนั่นน่ะพ่อแม่ลูกใครสักคนน่ะใครพ่อช่างแม่งเถอะ ถีบหน้ามัน อึดที่หาย นวดคอพับให้ โอ้ สบายเลยทีเดียว อ๋อแมว พลาดตู้แบบนี้ไปกี่ตู้แล้ววะ น่าจะไม่มาก เสียเวลามาฟาร์มหน่อยนะทุกคน ช่วงเริ่มเกมแม่งร้อนเงินอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหสรรหามายัดเลยเนาะ น่าหมดแล้วมั้ง โอ้ แม่งมีห้องแถว ไม่ขับก็ได้วะ ตีรุ่นรุ่นนี่หรอมะ อย่าได้เผยอหน้าขึ้นมาไอ้น้อง ห้องตั้งกว้างแม่งอยู่คนเดียว เหงาชิหายเลย อย่างน้อยด้านนอกกูยิงได้วะ อย่าบอกนะไอ้สองตัวเมื่อกี้ที่กูต้องยิง โอ้ เชี่ยนี่มันเป็นอะไรกับท่อแป๊บมากมายวะ ฮะ เป็นอะไร เอ็ม สิบหก ลองดิ อะไรไม่รู้ เฉียนก็ตีอยู่นั่นแหละ นวดตีนให้ แผนโบราณด้วย เอาตังค์ก่อนอย่าเพิ่งกวนนะ โอ้โห เลือดเพิ่งเห็น ใกล้ตายสุดๆ ใครให้ทิปแล้วลืมเก็บ เตะ กันแล้วเฮียอะไรไม่ได้แล้วเตะไปเถอะ ไม่นั่งหรอก ใครมาทำเศษตังค์หล่นแถวนี้วะ เหรียญบัลเลอร์ Come on bro come on ไม่เล่นละ นี่แหละ เออ ขอบใจ โดดไปอีกให้แม่งเตะทีนึง ไอ้เหี้ยแม่งเตะตาตุ่มกูตาย เชี่ยนี่ เอาเล่นขึ้นลงอะไร จบเถอะขอร้อง โอ้จบละ โอ้จบสักที หกพันสอง ขอบใจครับผม โอเคครับผม อี พี หน้าก็ก็มาเจอกันหน่อยสำหรับ Hunger of Six ความมันจะเป็นยังไงนั้นสำหรับ อี พี หน้าก็อยากรู้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บายครับผม